ในที่สุด Vivi ผมก็น่ารักสักที สวัสดีครับเจอพวกเราวีพายผมบอลนะครับ
ว่านะครับ
แล้ววันนี้อยู่กับข่าวนั่นเอง ซึ่งข่าววันนี้มี สาม เรื่องเต็มๆไว้ต้น
อ่ะ
เรื่องแรกคือตัวอย่างใหม่ซีรีส์ One Piece Season สอง ได้ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีความยาวถึง สาม นาทีเต็ม
อืม
เราจะมาแงะให้ฟัง อย่างที่สอง โอ้โห มีข่าวที่น่าเศร้ามาอีกหนึ่งข่าวเกี่ยวกับวงการอนิเมชันไทยเนาะ
เนี่ย
ก็คือข่าวของ Sony ปัดตกอนิเมชันโลกวิญญาณไทย จะเป็นไงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง สุดท้าย Spider-Man Noir ปล่อยภาพชุดแรกออกมาแล้ว นัวสมชื่อ
อืม
ในที่สุดพี่ Nicolas Cage กูก็จะได้เฉิดฉายในโลกซูเปอร์ฮีโร่สักที
โคตรเท่
เอ้ย ความจริงเขาเป็น Ghost Rider มาก่อนแหละ
อ่ะ
<laughs> อ่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ ไปที่ข่าวแรกกันก่อนเลย ข่าวของ One Piece นั่นเอง ปล่อยตัวอย่างเต็มก่อนฉายจริง สิบ มีนานี้ มีความยาวถึง สาม นาทีเต็มเลยนะเว้ย และบอกเลยว่าตัวอย่างเนี้ยเปิดเผยทุกตัวละครและได้เห็นแทบจะทุกอย่างของซีซั่นนี้เลย เอาจริงไหมเปิดเผยเยอะมากจนกูชนิดแบบไอ้บางเรื่องมึงข้ามได้แล้วมั้งเนี่ยมึงเปิดขนาดเนี้ย อย่างที่รู้กันนะว่าซีซั่นนี้มันจะเริ่มเรื่องที่โลกทาวแล้วก็จะไป Reverse Mountain ไป Whiskey Peak ต่อด้วย Little Garden แล้วจบที่เกาะดรัมที่ได้ช็อปเปอร์มาเป็นพวกนั่นเอง ส่วนอาราบัสตารอต่อไป
อ่ะ
รอต่อไป
เขาน่าจะเต็มเต็มนะ
อย่า
ยาว
อย่าลืมสนับสนุนซีซั่นนี้อย่างเต็มข้อนะ เดี๋ยวอาราบัสตาจะไม่มันนะมาเริ่มที่ตัวอย่างก่อนเลย ตัวอย่างนี้ก็ตอนแรกก็จะเป็นได้ยินเสียงช็อปเปอร์พูดกับไอ้ด็อกเตอร์สตีเฟืองอ่ะฮิริลุกเออแล้วก็ได้เห็นทั้งสองนั่งดูพระจันทร์
อืม
โหกูดูตัวอย่างตรงนี้แล้วนะกูรู้สึกเลยว่า feel แม่งต้องได้
อ่าต้องซึ้งแน่
แค่ตอนเปิดตัวอย่างนิดเดียวพี่ก็รู้สึกว่าแม่งต้องซึ้งแล้วคนพากย์ช็อปเปอร์ดีมากพากย์แล้วแบบดูใสกิ๊กรู้สึกว่าต้องซึ้งต้องซึ้งชัวร์ๆแล้วก็ได้เห็นแท่นประหารของโลบทาวอันนี้เห็นแล้วเออแล้วก็มีฉากอันนี้ที่ชอบ
ๆอืม
เป็นลูฟี่แบกนามิอ่าจำได้ไหมว่าในเกาะดรัมนามิป่วย
อืม
อ่าแล้วก็ต้องแบกนามิไปหาหมออันนี้อันนี้พี่ชอบอันนี้เท่มากแล้วก็เห็นฉาก Reverse Mountain เห็นการเล่นสวนน้ำได้เห็นลาบูนแบบเต็มตัวเลยนะเว้ย
อ่ะ
มีเห็นในท้องลาบูนด้วย
อืม
ได้เห็นในท้องลาบูนด้วยแล้วก็มีฉากคลาสสิกในตำนานเสียดายพี่ฉากเนี้ยพี่รู้สึกอยากให้เก็บเอาไว้ฉากได้วาดภาพสัญลักษณ์ของโจรสลัดหมวกฟางที่หน้าลาบูน
อ่ะ อืม
พี่รู้สึกว่าฉากนี้แม่งต้องแบบต้องซึ้งอ่ะเออ
เก็บไว้พีคๆหน่อย
เออน่าจะเก็บไว้เสียดายไม่อยากรีบเห็นเลยแต่ก็นั่นแหละได้เห็นแล้วแล้วก็ดูดีนะลาบูนมึงว่าไงทำมาได้ดีป่ะ
ผมว่าโอเคนะไม่ติดอะไรมันดูน่ารักดี
เออรู้สึกดูแบ๊วๆดีเนาะลาบูนรู้สึกว่าซีซั่นนี้ทำ ซี จี ออกมาดูโอเคเลย
อืม
น่าจะได้ทุนเพิ่มมาน่าจะได้ทุนเพิ่มมาแล้วก็ได้เห็นท่านอิงอาริมของเราแบบเต็มตัวสักทีเออมึงติดไหมเป็นคนดำใส่หัวทอง
อืม ไม่นะเรารู้สึกว่ามันมันเท่มันดู
กูว่ามันดูแปลกๆเท่ๆดีนะ
อ่ะ เออมันดูเท่ดีมันไม่ได้แบบ ดู drop อะไรขนาดนั้นอ่ะ
แล้ว swag พี่แกก็ดูได้
อืม
เออ swag พี่แกก็ดู
ผมว่าแกเป็นตัวหาแน่เลย
เดิมทีพี่แกมีบทเยอะอยู่แล้ว
อ่ะ
เออแกเป็นตัวกุญแจหลักแล้วก็เอาง่ายมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเลยเว้ยที่แกจะเป็นคนเดียวที่ดูมีสติที่สุดแล้ว
อ่ะ อืม
คนอื่นแม่งเลื้อนทั้งเรื่องไอ้เหี้ยแกลิแม่งแบบเฮ้ยมึงมึงทำอะไรกันเนี่ย
ใช่
พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
ในขณะที่แบบนัดมองคนเผินแม่งคือเป็นคนที่ดูบ้าๆบอๆที่สุดแล้ว
เออ
มันมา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 
ไม่แต่ว่าตำแหน่งเขาใหญ่โตไงเออเขาตำแหน่งเขาใหญ่
อ่าเขาใหญ่ เขาอาจจะ roleplay
roleplay อยู่ตอนนี้ roleplay อยู่แต่ว่าไม่ติดนะแล้วพี่ว่า
อืม
swag นักแสดงแกแกได้ด้วย
อ่า
swag นักแสดงแกดูดีก็แกดูดีมาก แล้วก็มีฉากพื้นหลังเป็นเหมือนบาร์
อ่า
น่าจะอยู่ในวิสกี้พีคอ่าพวกที่พวกนักล่าค่าหัวรวมพลกันอยู่นั่นเอง
เรื่อง พวกไอ้ Baroque Works
อ่าพวกนั้นที่แบบรวมกันอยู่ แล้วก็ได้เห็นไดโนเสาร์คอยาว
อ่า
กับทีเล็กที่อยู่ใน
อืม
Little Garden
ก่อนนี้คุมโดยพี่เต้ปะ
พี่เต้เป็นคนคุมก่อนนี้สร้างโดยพี่เต้
เออ
ไม่แต่เอาจริงไดโนเสาร์ดูดีมากนะ
ดูดีเลย
ดูน่ากลัวเลยไม่ความจริงอ่ะในวันพีซอ่ะพวกสัตว์ประหลาดพวกไดโนเสาร์เนี่ยแม่งน้องมาก
อืม อ่าตาแม่งหนอง
มัน มันมาเพื่อแบบจัดโดนจัดการอ่ะเฮ้ยแล้วอย่างนี้โซโลไม่หั่นไดโนเสาร์แดกเหรอวะ
อ่า นั่นน่ะสิ แต่เนี่ยโทริโกะ
เออล่าไดโนเสาร์แดกใน
เออ
Little Garden เสร็จแล้วก็มีฉากโซโลงัดกับมิสวาเลนไทน์นิดนึงได้เห็นแกบินได้เห็นแกใช้เอา
อ่า อืม ลอย
บทแกเยอะด้วยตัวอย่างนี่ปล่อยแกมาเต็มเลยไม่รู้ของจริงจะเยอะเท่านี้ไหมเออแล้วเห็นโรบินนั่งบนเรือแบบขาวๆเลย
อืม อืม
แล้วก็พูด
Monkey D. Luffy.
เชี่ยกูบอกเลยประโยคนี้กูตาย
อืม
โรบินพูดประโยคนี้กูตายเลยสำเนียงแบบนี้ท่าทางแบบนี้ยอมแล้วครับ
อ่า
Shut up and take my money.
แล้วก็ได้เห็นมิสเตอร์ไฟกับมิสเตอร์โกลเด้นวีคไอเด็กเล่นขี้มูกอะ
อืม
เท่นะ
เท่ส่งแม่งโคตร
ได้นะ swag แม่งได้มาก swag แม่งได้มากแล้วก็ได้เห็นมิสเตอร์ทรี
อืม
เออทำเทียนเค้กอะไรพวกเนี้ย ได้เห็นนี่ด้วยเว้ยพวกโซโล
อ่า
โดนจับแช่ไปแล้วมึงจะเห็นเลยในตัวอย่างเนี่ยมันจะเห็นพวกโซโลโดนจับแช่อยู่เออไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่านะแต่โดนจับแช่ไปแล้วได้เห็นนาคน้อยด้วย
อ่าไออารากี้
มิสเตอร์เทอร์ทีนเออโอ้โหเท่แดดใส่อย่างโหด
อืม
และอีกอันหนึ่งก็ได้เห็น Vivi สู้แล้วเว้ย ได้เห็น
อ่ะ
Vivi สู้ นิดนึงกับมิสเตอร์ไนน์แล้วได้เห็น Vivi แบบขยิบตาด้วย
อ่ะ
น่ารักกูบอกเลยว่าตั้งแต่ดูตัวอย่างมานะ ตัวอย่างนี้ Vivi น่ารักที่สุด
และเชิดฉายสักที
ได้เฉิดฉายอันนี้ดูดีมากเห็นแบบสวยอันนี้ขอบอกเลยว่าสวยจริงๆสวยมากๆ Nico Robin ก็เดินบวกกับทหารเรืออันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้วเห็นด็อกเตอร์
อืม
คอครัส ว่าไงมึงว่าไงคอนแคสตรงนี้ครับว่าไง
ก็โอเคนะดูผ่าน
กูว่าดูเหมือนเลย
อืม
คือตอนแรกกูคิดว่าอย่างไอ้ด็อกเตอร์คอคัสเนี่ยเอ่อพอมาเป็นคนจริงๆมันจะดูแปลกดูบาดป่ะวะ
อ่ะ
มึงลองดูทรงผมมันดิ
อืม
แต่พอออกมาดูเอ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะดูไม่แย่ ต้องชมพวกทีม makeup costume นี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ
อืม
ได้เห็นด็อกเตอร์คูเรฮาร์ด้วยแต่เสียดายว่ะที่ไม่ใช่แม่เจมี่
อ่ะยังไม่ว่า
อืม เออแม่เจมี่ไม่ว่างติดถ่ายเลยวะ Freaky Friday เหรอ
น่าจะตอนนั้น Freaky Friday คือวันพีซเล่นตัวไงไม่ติดต่อไปแต่แรก
ถ่ายนี่ดิวะแม่งเอ้ยเซ็งว่ะแล้วก็ได้เห็นโซโลสู้ในวิสกี้พีค
อืม
สู้กับพวกนักล่าค่าหัวแหละอ่าได้โชว์ไปได้โซโลลูกรัก
อืม
แม้แต่ในซีรีส์ก็ยังเป็นลูกรัก
อ่ะ
ได้โชว์เยอะกับชาวบ้านเขาได้โชว์เยอะกับบ้านเห็นช็อปเปอร์ร่างกวางแล้วเว้ย
อ่ะ
เออสวยนะ
สวย
สวยนะทำ ซี จี มาได้ดีมาก
ไม่ได้เห็นแค่นิดเดียว
แล้วก็ได้เห็นคิงวาโป
อืม
มึงว่าไงคิงวาโปนี่เป็นประเด็นมาก
แม่งมาเท่เลยอะ
มึงเท่ไปปะวะ
เท่เกินอ่ะ
ไอ้วาโปนี่คือมันโคตรตัวโจ๊กเลยไม่ใช่เหรอวะ
อืมอันนี้มาเป็นไซบอร์กอ่ะ
เออวาโปนี่มันโดนลูฟี่โยนทิ้งนะเว้ย
อืม
มันคือตัวปั่นเลยอันนี้บางอย่างบางอย่างขึมอะ
อ่ะก็อาจจะ อาจอาจจะปรับหน่อยเพราะว่ามันคือ boss fight ประจำซีซั่นอ่ะ
เออก็จริง
อืม
ถ้ามึงจะเอาฮามากก็ไม่ไหวปะ
อ่ามา boss fight ประจำซีซั่นมันก็ต้องมีอะไรให้มันลุ้นๆหน่อย
อ่าให้มันรุนๆนิด
เอออาจจะเพิ่มเพิ่มตอนนี้ก็ได้ก็ไม่ติดนะก็ดูที่แต่พอเห็นบอสโปอย่างเงี้ยก็อยากเห็นในแฟรงกี้เลย
แฟรงกี้อีกนานนี้ไปให้ถึงตรงนั้นก่อน
เออ ให้ถึงเอ็นเนลก่อน
เออไปให้ถึงตรงนั้นก่อนเอ็นเนลกูว่าได้น่ากลัวแล้วแต่สำหรับพี่นะถ้าไปถึงแฟรงกี้ได้นี่คือสุดยอด
อืม ใช่
และอย่างสุดท้ายเราก็จะได้เห็นไอ้กระสอบทรายเคลื่อนที่
อืม
อย่างสโมเกอร์
อ่ะ
ใช้พลังได้เห็นเขาเขาใช้พลังแล้วนะเออถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่อันนี้ก็น่าจะเป็นฉากในโลบทาวน์นั่นแหละ
อืม
ได้เห็นพี่สโมเกอร์ของเรานั่นเอง อ่ะพูดถึงสักนิดนึงแล้วกันว่าตัวอย่างนี้มีอะไรบ้างสรุปเลยนะเราได้เห็น Reverse Mountain แบบครบจบองค์แล้ว
อืม
ได้เห็นด็อกเตอร์คอคทัสได้เห็นลาบูนได้เห็นฉากสำคัญได้เห็นในท้องเอ่อสวนสยามทะเลกรุงเทพที่มันเลื่อนเล่นกันอยู่
อ่ะ
ได้เห็นทุกอย่าง มึงยกออกไปเลยก็ได้เคียร์ <laughs> มึงไอ้กูเห็นเยอะขนาดนี้แม่งมีสครบเลย อ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่เพื่อนๆหลายคนพูดถึงและอยากเห็นแต่ไม่ได้เห็นนะคือฉากต่อสู้ของลูฟี่และโซโล
อ่ะอันนี้ต้องเก็บไว้แหละมันฉากพีกอ่ะ
อ่ะฉากพีก็ต้องรอดูไอ้ดีนะที่เก็บไว้อยากเห็นเหมือนกัน ส่วน Little Garden ก็ได้ยังได้เห็นบ้างแต่ก็ได้เห็นแค่แบบน้ำจิ้มยังไม่เห็นหมด
อืม อ่ะที่เห็นว่ามันมีใครมาอยู่เกาะนี้บ้างแค่นั้น
ก็แล้วก็สู้กันยังไงบ้าง
อืม
สุดท้ายเกาะดรัมเกาะดรัมนี่ก็คือแทบไม่เห็นอะไรเลยอ่าคือพูดง่ายๆแจกตัวละครอย่างเดียวแต่ยังไม่ได้เห็นอะไรสำคัญข้างในเลย
อืม
ก็รอติดตามกันได้นะครับกับ One Piece One Piece เนาะซีซั่นสองจะฉายวันที่สิบมีนานี้แล้ว
อืม
ใครแฟนๆก็รอรับชมได้ไปที่ข่าวต่อไปข่าวนี้ก็มันไม่แพ้กันนะกับข่าวของ Sony ปัดตกภาพยนตร์แอนิเมชันของไทยแต่ก่อนอื่นเลยแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับอืม กลิ่นหอมสดชื่นจริงๆนี่มันกลิ่นทรายแมวเต้าหู้ทิงเกอร์เบลนี่วา เจ้านายสบายตัวสุดๆไม่มีฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าเติมความสะดวกให้เหล่าทาสจับตัวเป็นก้อนเร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายโอ้โหเทลงชักโครกได้ด้วยผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากถั่วลันเตาและวัตถุดิบระดับ food grade แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด S I N S M O V I E หรือ Sins Movie ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง อ่ะคุณต้นลุยเลย
ก็ข่าวของ Sony ปัดตกแอนิเมชันโลกวิญญาณไทยเนี่ย อันนี้ข่าวก็มาจากตัวคุณ Matt Braly ผู้สร้างแอนิเมชันชื่อดัง เชื้อสายไทยอเมริกัน เจ้าของผลงานอย่าง Amphibia ก็คือที่มันอยู่ใน Disney Plus อ่ะอ่ะ
เฮ้ยดีดีเอาพี่เบียดดี
น้องน้องแอมบุญช่วยนั่นเอง
เออดีมากอันนี้ดี
อ่ะ เขาก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านพื้นที่ส่วนตัวถึงโปรเจกต์ความหวังใหม่ที่เขาทุ่มเทพัฒนาร่วมกับ Sony Pictures เนี่ย แต่กลับว่าตอนนี้มันต้องพบจุดจบที่น่าเศร้า คือไทม์ไลน์เนี่ยต้องย้อนกลับไปช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม กันเลย คือตอนนั้นอ่ะคุณ Matt Braly อ่ะได้เริ่มพัฒนาโปรเจกต์ภาพยนตร์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์ โดยได้ partner ระดับพระกาฬอย่าง Rebecca Sugar ผู้สร้าง Steven Universe มาร่วมทีม
เฮ้ยดีนะ Steven Universe ก็ดี
ซึ่งเนื้อหาของการ์ตูนที่เขาจะสร้างเนี่ยมันไม่ใช่แค่การ์ตูนแฟนตาซีทั่วไป แต่ว่ามันคือจดหมายเหตุชีวิตของตัวพี่แมทเองเนี่ย คือเรื่องราวว่าด้วยเด็กหนุ่มวัยรุ่นไทยที่ป่วยหนักและต้องเดินทางเข้าสู่โลกแห่งวิญญาณของไทย เพื่อรักษาใจและกายก่อนเข้ารับการผ่าตัดใหญ่
โอ้แต่เนื้อเรื่องดูขายยากไงไม่รู้วะ
อืมใช่ใช่
เนื้อเรื่องดูขายยากมากอะ
อืม เขาบอกว่าแก่นแท้ของหนังเรื่องนี้พี่แมทไม่ได้ต้องการจะเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ที่รักษาโรคให้หายขาด แต่ต้องการสื่อสารถึงการเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ด้วยความสง่างาม การตระหนักว่าแม้ชีวิตจะไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ แต่มันก็ยังงดงามได้ในแบบของมัน
ดูยากอยู่นะเอาจริงนะพูดตรงๆนะพอพอฟังเนื้อเรื่องแล้วอะดูขายยาก
อืม อ่ะ
มากๆเอาเรื่องเลย
อ่ะ ซึ่งตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยที่ทีมงานทุ่มเททำช่วง Pre-Production เนี่ย ทั้งเขียนบทแล้วก็ออกแบบ concept art โลกวิญญาณไทยที่สวยมาก ดู concept art ได้เลย เราก็ขึ้นให้ดูเป็นช่วงๆ
concept art สวยนะ
สวยมาก
สวยจริงสวยจริงอันนี้สวยจริง
ใช่ แต่ว่าพอในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ฝันร้ายก็มาเยือน เพราะว่าทางผู้บริหารของ Sony เนี่ย เขาได้แจ้งข่าวร้ายว่าโปรเจกต์เนี้ยจะไม่ได้ไปต่อ โดยให้เหตุผลสั้นๆ แต่เจ็บลึกว่าโปรเจกต์นี้ไม่คุ้มค่าที่จะผลิต เพราะประเมินแล้วว่าไม่น่าจะทำเงินในเชิงพาณิชย์
พูดง่ายๆโซนี่บอกว่าโปรเจกต์มึงไม่ได้ตังค์
อืม
โปรเจกต์มึงไม่ได้ตังค์
ไม่น่าทำเงิน
เออมองข้างบนเขามองแล้วว่าไม่น่าได้ตังค์ว่ะยุบดีกว่า
อืม น่าใช่
ง่ายๆเลย
ซึ่งคำตัดสินเนี้ยส่งผลกระทบต่อจิตใจของพี่แมทเป็นอย่างรุนแรงเลย เพราะเขาเปิดเผยว่ามันทำให้เขาซึมแล้วก็หมดไฟการทำงานไปช่วงหนึ่งเลย ก่อนจะรวบรวมความกล้าออกมาประกาศปิดฉากโปรเจกต์นี้อย่างเป็นทางการ
โอ้ก็คนทุ่มเททำงานอะนะ
ใช่ทำมาตั้งนานแล้วแบบเหมือนเป็นความฝันเขาอะ
ก็โอ้โหคนตั้งใจทำงานอ่ะอยู่ดีโดนยุบก็งีดเพราะว่า
อืม ใช่ใช่แต่สิ่งที่ทำให้แฟนๆรู้สึกเสียดายมากที่สุดก็คือการที่โซนี่เคยประสบสำเร็จ <laughs> อย่างงดงามกับ K-pop Demon Hunter ที่เคยขายให้ Netflix ไป
อืม
ที่อันนั้นเขาเป็นหยิบยกวัฒนธรรมเกาหลีมาตีแผ่จนดังไปทั่วโลกแต่แต่พอเป็นวัฒนธรรมไทยที่มันก็มีอะไรลึกซึ้งเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ไปต่อ
อ่า ก็จริงก็จริงคือเคสอย่าง
ก็เลยน่าเสียดาย
K-pop Demon Hunter ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า วัฒนธรรมเอเชียหลายๆอย่างขายได้
เนี่ย ขายได้
ขายได้
แต่จริงๆปะอันนั้นอะโซนี่มันก็คิดว่าไม่ทำกันเหมือนกันเลยขายให้ Netflix
แล้วมันก็ขาย ใช่แล้วก็กลายเป็นดังระดับโลก
ใช่ ใช่
อือ โซนี่นี่มึงมองอะไรอยู่ครับผม
อืม
แม้แต่ถ้าเอา to be fair เลยนะ พี่รู้สึกว่า K-pop Demon Hunter อะ
อ่ะ
ทรงมันดูขายได้เว้ย เมื่อยังขายเลย
ใช่มันขายง่ายกว่า
เออขนาดขนาดที่ว่าคิดกูกูดูตัวอย่างแล้วกูคิดว่าเชี่ยมันน่าดูจะตาย
เพราะ อ่ะใช่ใช่แล้วอย่างแน่ๆก็คือฐานแฟนเขามีอยู่แล้วด้วยแหละเพราะว่าคนฟังเคป๊อปยังไงก็ต้องอยากลองดูอ่ะ
อ่าใช่ แม่งยังขายทิ้งเลยโซนี่
อืม
กับอันนี้ของไทยที่คอนเซปต์เรื่องดูขายยากกว่าเยอะ
อ่ะอืม
โซนี่แม่ง ยิ่งมึนๆอยู่
ใช่ใช่
เออ ยิ่งมึนๆอยู่
แต่โปรเจกต์พี่แกเนี่ยผมฟังแล้วมันรู้สึกว่ามันเหมาะกับที่ที่หนึ่งมากเลยก็คือสตูดิโอจีบี อันเนี้ยถ้าไปอยู่จีบีเข้ามากเลย
เอ้ย จริง จริงจีบีต้องแบบล้ำลึก
อ่าล้ำลึกซึ้งแล้วสวยๆอย่างเงี้ย
ต้องมีความแบบ ชีวิตหน่อย
อ่า
เออ ต้องชีวิตหน่อย
ถ้าไปอยู่กับจีบีนะน่าจะ
เออว่าแล้วจีบีน่าจะได้
อืม
ใช่จริงจริงมึงพูดถูกเลย มึงพูดถูก อ่ะ ไปที่ข่าวต่อไปกันดีกว่า
อ่า ก็คือตอนนี้ Spider-Man Noir ของ Nicolas Cage ได้เผยโฉมแรกอย่างเป็นทางการแล้ว อ่ะอย่างเมื่อก่อนที่เราเห็นก็คือเราจะเห็นแค่แบบภาพหลุดจากกองถ่ายว่า
อืม
สไปเดอร์แมนไปเกาะรถบ้างเลยนี่หน่อยตอนนี้
นิดนิดหน่อยนิดนิดหน่อย
Amazon เขาปล่อยมาเองเลยแบบชัดเจนเลยว่า Spider-Man Noir เป็นยังไง
มึงกูจะบอกให้นะ Spider-Man Noir เนี่ยเคยตามอยู่
อืม อ่ะ
เดี๋ยวมึงจะได้เห็นเว้ยเชี่ยเนี่ยแม่งคือแบทแมน
อ่ะเท่มาก
แม่งคือแบทแมนเลยเว้ย
งั้นดูภาพมันสิ
แม่งคือแบทแมนเลยเว้ย
แม่งไปยืนบนหลังคาเนี่ย
สไปเดอร์แมนนักสืบ
อืม
มันเป็นสไปเดอร์แมนนักสืบแล้วก็แบบจะเน้นแบบทรงแอบอ่ะ
อ่ะ
เออมันคือแบทแมนเลยเว้ยเออเพราะฉะนั้นน่าสนใจมากสไปเดอร์แมนนัวครั้งนี้
อืม อ่ะแต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะว่าไอ้ Spider-Man Noir ภาคเนี้ยมันจะไม่ใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่เรารู้จักแต่ว่าเขาคือ Ben Reilly นั่นเอง
อืมมันคือคนละคนกัน
อ่าใช่ตัวคริสมิลเลอร์ผู้อำนวยการสร้างเนี่ยเขาก็ได้ออกมาขยายความถึงการตัดสินใจครั้งนี้ว่าตัวละครเนี้ยมันจะแตกต่างจากปีเตอร์ปาร์เกอร์ในเวอร์ชันภาพยนตร์อย่างมากเขาแก่กว่าผ่านโลกมามากจนหมดความใสซื่อและไม่กลัวที่จะต่อยใครสักคนเข้าหน้าตอนเมาด้วยซ้ำ
มันอารมณ์คล้ายๆเนี่ยพวก question
อ่า
อ่าพวกฮีโร่แบบนักสืบใส่หน้ากาก
อืม
ซะมากกว่า
อ่า
จะเป็นอารมณ์แบบรุนแรงเออพวกนี้จะอารมณ์รุนแรงไม่ใสๆแบบสไปเดอร์แมน
อ่า
Spider-Man Noir เนี่ยคืออารมณ์รุนแรงเลื้อนใช้คำนี้เลื้อนเฮีย
อ่า
แม่งว่าสไปเดอร์แมนเลื้อน
ใช่ใช่แล้วก็ตัว Spider-Man ในเรื่องนี้เขาจะไม่เรียกว่า Spider-Man นะแต่เขาจะเรียกว่า The Spider แทน
อืม
เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้วางตัวหนังเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่ว่าวางตัวเป็นหนังแนวสืบสวนสอบสวนที่เข้มข้นการตัดคำว่าแมนออกไปเนี่ยช่วยให้ตัวละครมันดูมีความลึกลับเป็นตำนานเมืองแล้วก็เข้ากับบรรยากาศฟิล์มนัวที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมอ่ะซึ่งตัวซีรีส์เนี่ยจะพาเราย้อนกลับไปสู่นิวยอร์กในช่วงยุคเศรษฐกิจตกต่ำหรือ Great Depression เนี่ยที่เต็มไปด้วยมาเฟียแสงสีเสียงและยามค่ำคืนโดยจะมีตัวเลือกให้ผู้ชมได้ดูทั้งแบบขาวดำและแบบภาพสีอ่ะแล้วนอกจากนี้นอกจากป๋าเคสแล้วก็ยังเสริมทัพด้วยนักแสดงมากฝีมืออย่างเบรนแดนกรีสันในบทบอสใหญ่ซิลเวอร์แมนลาโมนมอริสในบทนักข่าวล็อบบี้โรเบอร์สันและลีจุนหลีในบทนักร้องสาวพาวเสน่ห์อ่ะแล้วตัวคริสมิลเลอร์ผู้สร้างเนี่ยเขาก็ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่าเขาบอกว่า Nicolas Cage จะเข้าถึงตัวละครในแบบที่ไม่มีใครคนอื่นจะคิดถึงได้เลย
โอ้พี่แก เทพอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ปล่อยพี่แกเลยแบบเต็มที่นิโคลัสเต็มที่
อ่า อืม ใช่ใช่ก็เขาบอกว่าตัวซีรีส์เนี่ยจะเข้าฉายประมาณช่วงอ่าพฤษภาคมนี้ประมาณคาดการณ์แต่ว่ามาในปีนี้แน่นอน
อยากดูแล้วยิ่งเป็น Spider-Man Noir ที่เน้นสืบสวนสอบสวนเนี่ยคือพี่เป็นคนชอบหนังแนวสืบสวนสอบสวนนะ
อืม ฮะ
ซึ่งมันออกได้หลายสไตล์อ่ะถ้าใครตามช่องเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราเคยพูดไปแล้วนะว่าสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันมีหลายสไตล์
อืม
เออยกตัวอย่างจากไอ้พวกไอ้ Glass Onion อะไรพวกนี้มาหลายรอบแล้วซึ่งการสืบสวนสอบสวนเนี่ยพี่ชอบมองอย่างหนึ่งว่าถ้ามึงดูอ่ะแล้วมึงต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเราอ่ะเราจะคิดออกหรือเปล่า
อ่ะ อืม
เราอยู่ตรงนั้นอ่ะเราจะสืบได้หรือเปล่า
อ่ะ
เออซึ่งไอเดอะแมทแมนแม่งทำเชียร์ไม่ได้ทั้งนั้นนะ ก็กูรู้สึกว่า Spider-Man Noir เนี่ยน่าจะดี
อ่ะน่าดูน่าดู
น่าดูมากน่าดูมาก
ก็รอรอรับชมได้เลย
กูอวยขนาดนี้แล้วอยากให้พลาดนะนิโคลัสเคจอยากให้พลาดนะเข้าใจไหมโอ้
อ่ะ
อีกอันนะเป็นซูเปอร์ฮีโร่อีกอันที่น่าจับตามองของปีนี้เลยนั่นเอง
อ่ะใช่อ่ะ
อ่ะใครที่รอรับชมก็รอรับชมได้นะครับใน Prime Video
อืม
อืมในสตรีมมิ่งนะฉายสตรีมมิ่ง
ใช่ใช่
เข้าช่วงเดือนพฤษภานั่นเอง
แล้วก็ไปเลือกรับชมกันเองว่าอยากดูแบบสีหรือขาวดำอ่ะถ้าถ้าได้อารมณ์แบบผมก็ต้องดูแบบขาวดำเลยได้เข้าธีมฟิล์มนัว
จีนัวเกิน
มา
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม
อ่ะต้องขอขอบคุณไซแมวเต้าหู้ทิงเกอร์เบลควบคุมและดูดซับกลิ่นได้อย่างดีเยี่ยมจับตัวมันก็เร็วก้อนแน่นไม่แตกง่ายไร้ฝุ่นละอองฝุ่นฟุ้งไม่ติดอุ้งเท้าสามารถเทลงชักโครกได้ไม่ทำให้เท่าตันเพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาดูหนังด้วยกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ